ທຸກຄົນ ໂອ້ໂຫ ນີ້ ໂອ້ໂຫ. ເອົາ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ເຮົາມາຫາກິນປາ ດຳປານະມື້ນີ້ນະ. ປາຢູ່ສາຍຫ້ວຍນະ ນ້ຳໂດນ. ໂອ້ ຖືວ່ານ້ຳນີ້ເປັນນ້ຳໃສເດ້. ເຮົາມີຮູ້ວ່າຊິລົງໄດ້ຫຼືບໍ່ ເພາະຊ່ວງນີ້ຊ່ວງໜ້າໜາວທຸກຄົນເອີຍ. <laughs> ເອົາ <laughs> ລົງ ລົງ ບັດນີ້ເຮົາ <laughs> ນີ້ ກ່ອນອື່ນກໍຕ້ອງດັງໄຟໄວ້ກ່ອນ ເພາະມາແຕ່ຫາປາປຸບແລ້ວຕ້ອງໄດ້ຜິງໄຟນະ. ຫ້າງຫຍັງຊະນີ້ນະ?
ຫ້າງກະດຸງ.
ຫ້າງສະດຸງ. ເຂົາຕຶກຈັ່ງໃດເອົາ?
ອ້າວ ເຂົາເຈົ້າກໍຂຶ້ນນັ່ງຫັ້ນແຫຼະ ເອົາກະດຸງຍ້ອນຢູ່ໃຕ້ນີ້ແຫຼະ.
ອໍ
ແນມໄມ້ຂາວໆຫັ້ນ.
ອໍ
ປາຜ່ານໄມ້ຂາວໆຫັ້ນກໍຍົກເອົາ.
ອໍ ແນວນີ້ໄດ໋ ນີ້ ຂຶ້ນໄປຢູ່ນີ້ນີ້ ແລ້ວຕຶກໆພີ້ເລີຍຫວາ?
ຜູ້ໃດ ໂພ ໂພ ບ່ອນໄຫຼລົງຫາ
ອໍ ນີ້ ເວລາຂຶ້ນມານີ້ທຸກຄົນເອີຍ ນີ້ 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 ຄັບ ເພິ່ນຈະຄ້າງໄວ້ກ່ອນ ນີ້ ຄ້າງໄວ້ກ່ອນປຶບ ນີ້ ຄ້າງມືສອງຂ້າງ ແລ້ວກະຈຸ່ມຈຸ່ມຕົງນີ້ ປາມາປຸບ ແລ້ວກະຍໍຂຶ້ນ ເພາະວ່ານ້ຳມັນໃສ ກໍຈະເຫັນ ຫຼຽວເຫັນໂຕປານະ.
ແນມໄມ້ຂາວໆ ຫາ
ເດ້
ແນມໄມ້ຂາວໆ.
ແມ່ນລະນີ້ ປາມານີ້ປຸບ ແລ້ວກໍຍົກຂຶ້ນແລ້ວນີ້. ນີ້ປາມັນທ່ຽວເດ້ນີ້ ນີ້ ນີ້ປານີ້ ປາພັນປາຫຍັງນີ້ ນີ້ປາຊິວປາຫຍັງນີ້. ໂອ້ ສັງເຮັດເນາະ ເຂົາເຈົ້າກໍນີ້ເດ້ ປານີ້ ນີ້ ເຫັນແລ້ວນີ້ ເພາະວ່ານ້ຳມັນໃສກໍເລີຍເຫັນ ຫຼຽວເຫັນໂຕປານະ. ອໍ ອັນນີ້ແມ່ນຫ້າງຈະລຸງເຂົາໃນຂ້າວຍາມຝົນບໍ່? ຫ້າງສະດຸງເຂົາເຈົ້ານີ້. ອໍ ອັນນີ້ຖຽງເພິ່ນ. ໂອ້ ນ້ຳນີ້ສີງາມມາເລີຍນະ. ໂອ້ໂທ້ ຮະ ມີແປວບໍ່? ໃສ່ແປວຢູ່ໃສ? ໂອ້ ງາມມາເລີຍວະ. ໂອ້ ເອົາ ບາດນີ້ ລົງບາດນີ້. ຫຶ ບໍ່ໄດ້ດອກບາດນີ້.
ປາລູ
ໂອ້ ນ້ຳນີ້ສາຍດຽວກັບທ່າຝຣັ່ງບໍ່? ແມ່ນບໍ່? ສາຍດຽວກັນເດ້.
ສາຍດຽວແຫຼະ.
ມັນ ນ້ຳນີ້ໄຫຼມາແຕ່ໃສ?
ໄຫຼມາແຕ່ເໜືອພຸ້ນ.
ອໍ
ຂຸນໂດນນະ
ຂຸນໂດນພຸ້ນແຫຼະ.
ມາແຕ່ຂຸນໂດນເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ຂຸນໂດນເຮົາເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ.
ຂຸນໂດນນີ້ມັນອອກມາຈາກຖ້ຳບໍ່?
ແມ່ນແຫຼະ.
ອໍ ສະເພາະນ້ຳໃສນະ ນີ້ປາເປັນໝູ່ໝູ່ຢູ່ນີ້. ອັນນັ້ນນີ້ເປັນໝູ່ຢູ່. ໂອ້ ຕ້ອງຫຼາຍເດປາເນາະ.
ພໍໄດ້ກິນຢູ່
ພໍໄດ້ກິນ ພໍໄດ້ກິນ. ນ້ຳກໍນ້ຳໃສແທ້ໃສວ່າ ນ້ຳກໍໄດ້.
ขอบรัก
ลักเนาะ
คือเลย
เวลาดำเนี่ยต้องดำน้ำเลิกเนาะน้ำตื้นเนี่ยมันเห็นเฮา
เอาดาบเป็น
ฮะ
เอาดาบเป็นเป็น
โอ้ตื้นน้ำบ่เป็นโอ้ นี่ตัวนี้นี่ ไหวจะเดินไปได้ มันอยู่แถมตามเงาไหมนะ เห็นไหมเนาะ ดิ
มันรัก
อ๋อมันลักได้ มันเห็นเฮานะ
ปลาน้อยนะ ดาวแล้ว
เวลาเพิ่นดำนี่ดำตั้งแต่หลุมขึ้นเทิงเด้ ก็ถ้าว่าเอาแต่เทิงลงมาปุ๊บน้ำมันสิคุ้นบ่เห็นนี่มันนี่ โอ้ เอาพี่ดูเอาพี่
ดาวแล้วก็ดาว
เฮ้ย โอ้เด้ ถือเลยทุกคนนะ ว่าขอจับเนี่ย เด้ได้แล้วนี่ปลายังนี่
ปลาดาว
ปลาน้ำมองนี่เนาะเอาเลยห้อยเอา เออง่ายว่ะ ดึงเช็ดบนรถบนห้างอี นี่ห่าน เดี๋ยวมันหาเลยทุกคนเลย เฮามีสามารถที่จะลงไปน้ำเพิ่นได้เนื่องจากว่าหนาวแห้งทุกคนเลยโอ้ แต่เพิ่นน่ะทน เอา เฮาว่าจะลงน้ำเพิ่นทุกคนเอ้ยแต่ลงไม่ได้ นี่พูดฮอดพูดแล้วได้คนเฮาฮอดพูดแล้ว นี่ทุกคนเห็นน้ำบ่ เหมือนกับยกเลยนะงามงามน้ำนะ น้ำนี่ถือว่าสายเดียวกับท่าฝรั่งนะเพราะเรื่องบดินท่าฝรั่งก็จะเห็นสายน้ำมานี่น้ำโดดทุกคนเลยตกของเลย บ่อนพุ้นนะบ่อนเฮาตั้งแคมป์นะ อยู่พุ้นแต่ว่าทางนี้เป็นผาเลย เรียกไปเป็นผา โอ้ เด้อ
ถ้ามันขาดหรือว่าสันนี่นี่มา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 เห็นบ่
โอ้ เห็น
โอ้มาเลยเด้
ถือบ่
บ่
โอ้ถึงนะว่าจุโต อยู่นี่ปลาเลย
โอ้โห
โอ้โอ้ลาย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 
เห็นบ่ โอ้
ลายลายลาย
แล้วยับยับเจ้าเอ้ย
ปลาบ่ถึงไซที่บาทนี่ ฮะ ไล่ไปมองก็ไม่ได้ซ้ำกับ สีวังเอาปลาที่มันดำมาเอานี่ละ <laughs> โอ้โห เฮ้ยทุกคน นี่ นะคุณ เฮ็ด โอ้โห หอยบักใหญ่ ได้อีกโอ้โหปรากฏแม่นบ่
ก็น้อย
ปรากฏน้อย
แบบนี้แบบเจอ ลงขึ้นลงก็ได้เลย
โอ้เวลามันอยู่ตามมันเงือบหินบ่
นั่นแหละ
โอ้โห
บ้านดองไปแล้ว
ว้าวมาผ่อนคันอาสา ทุกคน โอ้ โห เฮ็ด
มาดี
เต็มมีห้อยแล้วนี่
ชมเชยชมเชย
เฮ็ด เฮ็ด อันบนที่เขาอยู่นี่เป็นเงือนหินเด้ เงือนหินบ่เห็นบ่เห็นตัวนี้บ่เห็น เฮ็ด เรียบร้อยแล้วนี่ เฮ็ด นี่ เก่งว่ะ
โอ้มาแท้
เรียบร้อยนี่
เอาเลยนะ
ปลาข้างไร่มันบ่ เออคือเฮหอยก่อนหอยเข้าตามัน
เป็นแบบนี้ครับ
ปลาโคก็ได้เลย
มือมันละมันนี่ เจ้าเบิ้งได้อีกจังน้อยขึ้นมาได้เด้อ เด้อ ขึ้นมาสิละ โอ้
ตับเลย
นี่แล้วเด้อ
มีวังและตับเลย
นี่แล้วนี่แล้ว
สำคัญคือหน้ากากเลยเวลามื่นตาเข้ามาปุ๊บแล้วก็จะได้เห็นป่าหน้ากากนั้นมันจะเป็นหน้ากากแบบใส เลยปลาตัวน้อยๆก็เป็นตัวใหญ่นะ เฮ็ด เฮ็ด
มานมานมานไปเจ้ามาน
ไหลยิงเลยเนาะ ฮะ
นี่
เอฟดึงเลย โอเค
ที่สุดแล้วไม่ห้อย
นี่ เออพอลงแล้วก็บ่ได้หนาวปานใดเนาะ <laughs> เออ
ลองรีบหัวดูเฮาก็ได้
อืม นี่โซลาในป่ามันอยู่ตามเงื้อมหินพวกนี้นะ นี่โอ้โห
มีปลาปักขยง้
เฮ ยเฮ้ย
อาจารย์เป็นติดตามตลอด เพิ่นหาปลา มัก อยู่ในรถ
โอ้ยปลาคอตัวนี้
เอ เนาะ
ปลาคอตัวนี้
ดำขึ้นดำขึ้นพวกเจ้า เอ๊ะจึกก็ได้
จึกแล้ว เปอร์เซ็นต์สูง
ฮะ
นี่
เต็มห้อย
โอ้ มา อึบ
ม่วนเนาะ
ไป ได้บ่พ่อบ่
ตลาดอยู่โอ้ขึ้นชุดนี้ก็ได้เป็นยังม่วนอยู่
โอ้ยังม้วนอยู่เนาะ โอ้
มันไล่
โห
แล้วก็คันได้แล้วก็ม่วน
มา
มันเด้ หลุดแล้วตัวหนึ่ง อ๋อมันถึงมองนี่เองนั่น มันรอดไปใช้หน้า
นี่ถึกละ
คืออันตัวอันรุดบงยานี่แหละ
เรียบร้อยนี่โอ้โห
โอ้
โอ้โห
ได้จ้าบ่
ขนาด ความเก่ง โอ้โห เอ็ดตับเอาเลย นี่ คือเห็นจ้าๆแล้วนะทุกคนเลยนี่จึ๊บ นี่เรียบร้อยฮะนะ หน้าพันนี่บนห้างยากดึงปุ๊บเลยเสียปั๊บหมดนี่ จึ๊บ เรียบร้อยนั่น ได้รถนะ ฮะไปพ่อเนาะไปมานี้ โอ้โห สายานาคนำทุกคนเลย แต่พ้นนี่นะดำปลาเนี่ยถือว่าอันดับหนึ่งของบ้านนะ <laughs> เก่ง ปาโถ เวลาลงน้ำแต่บ่หนาวบ่ได้เนาะ เวลาขึ้นมาพี่หนาวเอาดังไฟ ปาโถ พี่เลิกเนาะ จะได้ให้กินทุกคนเลย
เอาตามกลางเว้นปลาใหญ่กว่าทันมัน
อันนี้ อ๋อบ่ทันมันเห็นเขาเนาะ ถือว่าตัวดำนี้แค่50 เมตรนึงได้ แค่50 เมตรนะ บริเวณบรรหาปลาเนี่ย คือตามสายนี่ก็จะน้ำปลาก็จะมีหลายนะ อันนี้เจ้าเฮ็ดอย่างวันนี้
กระซือ
กระซื้อ เวลาหาปลาหาจังได
ซ่อน
อ๋อซ้อนเลยอ๋อ
ซ่อนปลาอีดซ่อนอย่างนี้
แม่นๆตัวนี้จะง่ายกว่าได้บ่ดีกว่าเอาสวิงโอ้
ซ่อนกุ้ง
เบิ่ง เอาปลาไปได้ปลามองบ่ได้จากตัวเลย
จักโต
อ๋อบ่เป็นหยัง นี่ ตัวนี้มันเหลือตัวนี้ นี่ เอาใส่นี่เลย อ๋อโถ่ เอาหน่อยนึงก็พอได้ เอาบ่เอาลายได้
เอา
กินบ่หมด
ร่อนออกแล้วเอาหาเอาแต่ตัวมัน แซ่บๆนะ
ตัวมันแซ่บอยู่แซ่บหมดเลยป๋า
นั่นแหละ แล้วจังเหลือนั่นก็ใส่ถุงยางครับ
เอาแล้วมาเลยใช่ อ๋อ พิลึกเนาะไปแป๊บเดียว
วังเดียววังนึงแต่ภาคเดียว
เออภาคเดียว
ดำภาคเดียว
โอ้ ตัดสูตรก็ได้นะ ปิ้งทุกคนในบ้านนี้นี่อันนี้ปรากฏน้อยนี่ ปรากฏน้อย ปรากฏน้อยได้2-3 ตัวนะ แล้วปลาคอ ปลาขี้หมูก็มีนี่ ปลาขี้หมูในบ้านเฮานี่ถือว่ามีน้อยเลยอยู่พี่ยังมีอยู่แม่นปลาขี้หมูนี่ ปลายังนี่ ฮะ ไป ปลาแควไก่เนาะ โอ้งามได้นะนี่
ตักน้ำขึ้นเหรอมาถามเพิ่น
โอ้
ผมอันนั้นเนาะบ่ได้ ใส่ขี้เนาะคักแล้ว
บ่ใส่ได้ขี้นี่เลย
ขมอำลำ
เฮาบ่ใส่ขี้ทุกคนแต่เพิ่นใส่ขี้ปุ๊บหมดอารมณ์เลย มันบ่คม
แม่นเลย
<laughs> แล้วมันก็ออกหมดบัดนี้
หมดความแซ่บแล้วเว้ย
รอยคิ้ว นี่ตัวนี้เอาไว้ไม่กินบ้านเนาะตัวนี้เนาะ
นั่นแหละ
กินบ่ไหว เอามือสู่บ้านเนี่ย
ครับปิ้งสองปิ้ง
สองปิ้ง โห เหลืองเลย <laughs> นี่ดิ เหลืองเอาห้อยเลย ค่อยๆ แห้งลายกันไม่ โอ้โห เหลืองเสริมเลยว่ะ น้อยนึงนึง อันนี้นี่คือต้นหมาบ้านเฮาเอิ้นนะ อันนี้ใบไม่แห้อันนี้นี่มันจะคืออันเบอร์ตองห้าวแต่ว่าอันนี้มันดอกมันอ่อนนะใบอ่อนๆแล้วเราจะมากินกับแจ่ว นี่ โอ้ คักเลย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 
ไม่ไข่นี่ก็ร่อนไฟกินได้หน่อยเนาะ
ฮะไปคายกับรถไฟบ่
ร่อนไฟ
ฮะ
ร่อนไฟจังน้อย
ลนนะมั้ย
กลับ
ลนไฟมันยุบ
เออกลับเลยก็ได้หาแต่รถไฟก็ได้เนาะเอารถไฟซะ
ร่อนไฟจังน้อย
ปูก้อนปูก้อนปูตัวนี้ปูก้อน เออ ใหญ่ก่อนนี่
โอ้มันขนาดเนาะ
โอ้มันขนาดนี้ เอา ใบอันใบอ่อนนี่เนาะ
ไข่
กลับดิบๆก็ได้
ตัวนี้มันจะหอม
หอมแท้
อันหล่นจังน้อย
ร่นนี่คือเพิ่มความหอม โอเค เอาปลามาคุยกับคักเนาะ
มาพริกดิบย่อยอีกก่อน
<laughs> เฮ้ย นี่ เฮ็ด เอาแกมาเลยเฮ้ยบาทนี่ เดี๋ยว มันจะตรวจ ข้อปลาเสียงโมเมนต์เนาะปรากฏเนาะ
ใช่เออปลากดน้อยเนี่ยปลาสะแงงเนี่ย
นี่ได นี่ได โอ้โหนี่
อ๋อเซฟ
ความแซ่บอีหลีได้เมื่อกี้นี่ได้
ครับเลย
มันกับมันโอ้ย คมอำล่ำเจ้า
อันนี้พักอันต้นหมานี่นะพักคือต้นหมานี่นะ
หักบ่
เวลาก้อยเวลาอย่างนะ แล้วก็มาพันกับใบอย่างก็ แบบนี้ใบไข่นี่ แต่ตัวล่นไฟกินนี่ใส่อะ
นี่นี่
ตัวนี้ นี่ล่นเพื่อมันหอมได้ทุกคนดิ นี่ปึ๊บใบไม่แห้พร้อม เอิ้นคือกันผมแห่บ่
อืม ใบแห่
แห่ มากับตัวนี้บ่นี่นี่ อันนี้ได้
ปลาใหม่ๆฮ้อนๆมันๆเลย
คือต้นมาเป็นคือที่เหม็น แต่พอมันกินกับตัวนี้ป่ะ หอม <laughs> แม่นว่าคือมาในเหม็นเนาะ
นั่นแหละ
เวลาอยู่ไกลไงนะ
อืม
แต่มากับแล้วหอม
ฉันกับเจ้าสิบ่เอาใส่อบมา
เป็นไงน้ำพาน
เผา
เช้าหนาวแล้ว ใครแน่นะ
เศร้าเลยได้เนาะบอก เห็นเคยมาใส่มากลับเด้อมัน เนี่ยไว้
กายเพิ่นเหม็นเนาะบัดเอามาห่อแล้วว่าหอมแซ่บ
มาห่อเราหอมโคตรจะมา เด้ทุกคนอันนี้เอามือกินอันนี้นี่เอากินกับส่วนหนึ่งมือส่วนหนึ่งนะ เนี่ยเอาเมื่อก็ได้ทุกคนเด้อมาได้ไหน <laughs> คอมมกบเจออันนายพรานเพิ่น <laughs> เพิ่นลงหาปลาให้กินทุกคนเลยนี่คือน้ำโดนนะ อู้ยอดพูดแล้วเขาตกคลองนะนี่เลยนี่เป็นสคามน้ำคลอง น้ำพวกนี้เป็นน้ำที่ใสเพราะว่ามันก็ดกขุ่นปูนขุ่นโดนมันจะตักถึงไปแหละ นี่พอดี ตกทับฝรั่งนะกายทับฝรั่งลงไปปุ๊บพูดแล้วออกต่างทีบสองนะ สะออนตะพูตะผาทุกคนแถวนี้พูด งามงามเลย ถ้าว่าเลิกขึ้นไปพูดก็จะเป็นวังสงวนของพระเจ้าเพราะเขาเจ้าเฮ็ดวังสงวนนะเพราะว่าเฮือป่ามันเอาแม่ไปพันธุ์อันนี้มัน วังของประชาชนเพื่อจะดำกินก็ได้นะมองกันแซ่ได้แซ่ปุ๊บมื้อเช้ามากอะทึบมองรถนะ นี่ เอาทุกคนเลยเมื่อก่อนบัดนี้ก็มาก็เจอที่ตามทุกคนเลย ไปก่อน